น้ำพริกนี้มีพริกแห้งกระเทียมหอมแดงแล้วก็กะปิเล็กน้อยค่ะ
แล้วเอาไปทำน้ำพริกอ่องด้วยกันนะครับเฮ้ยดูใครดูใครดูใครได้ถูกรับเชิญไปที่บ้านของคุณอาเจนี่ได้สนุกไหม
เฮ้ยอ่ะ ของทีวีไม่ได้ค่ะน้ำพริกอ่องสูตรง่ายนะคะ
วันนี้นะครับมีคิวที่จะทำน้ำพริกอ่องกันแฮมแล้วนะครับนี่ใครอยากจะลองทำน้ำพริกอ่องนะครับมาดูสูตรแบบง่ายๆนี่เลยนะครับผมนี่ก็คือคนเตรียมนะครับมาวันนี้จะอย่างกับพี่แอน
น้ำพริกอ่องค่ะโดยใช้มะเขือเทศราชินีโอ
น้ำพริกอ่องนะครับ อ่านี่นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาบอกนะครับว่าอยากจะทำน้ำพริกอ่องนะครับแบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวไอ้โจ๊กกับพี่แอนจะทำให้ทุกคนดูนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับน้ำพริกของเราเนี่ยไอ้โจ๊กเตรียมไว้นี่แล้วนะครับเพื่อนนี่นะครับนี่ก็คือพริกนะครับผมผสมกับกระเทียมแล้วก็กะปินะครับโขกรวมกันเลยนะครับผมโขกรอไว้รอไว้รอไว้นะครับแล้วเราไปทำน้ำพริกอ่องด้วยกันนะครับแต่ตอนนี้คือพี่แอนซอยมะเขือเทศก่อนนะครับโย
้
เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับขอเปิดตัวเจ้าลู่ซือนะครับผม วันนี้มากับเมนู
น้ำพริกอ่องค่ะเจ้ารู้สึกจะทำ น้ำพริกอ่องนะคะ
จ้า
เอ
นะผม
อ
บอกเลยนะครับสูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆนะครับแม้แต่ว่าน้องเจ้าลู่ซือนะครับก็สามารถทำได้นะครับผมอ่ะเจ้าลู่ซือพร้อมลุยจ้านะครับ
ค่ะ อันดับแรกนะคะใส่น้ำมันหมูลงไปนะคะไม่ต้องเยอะนะคะ นี่ นะคะแล้วก็ เปิดกระเฮ็ดนะคะ
อ่า นี่นะครับโอ้นี่ดิ
วันนี้เป็นใจนะคะ
นี่วันนี้เขาได้รับเกียรติจากเจ้าลู่ซือนะครับผมดาราหนังจีนนะครับอ้าวมาทำอาหารไทยนะครับเพื่อนๆนะ
น้องรูซือ
นี่นะครับ นี่เคยทำมาก่อนไหม
ไม่เคยทำเลย
โอ้
ลู่ซือไม่เคยอยากจะกินน้ำพริกอ่องของคนเมืองเหนือ
อา
ไท่ยแลนด์เพราะว่าคราวที่แล้วลู่ซือกินปลาหวานไป
นี่นะครับน้องแล้วลู่ซือไปลงเต้าหู้
น้องลู่ซือ
เออลู่ซือนะแต่ว่าสำเนียงคนที่เต้าหู้เลยนะ
ลู่ซือ แล้วก็ใส่น้ำพริกลงไป
อ้าว มันมีอย่างพ่องไหมพริกนี่
น้ำพริกนี่มีพริกแห้งกระเทียมหอมแดงแล้วก็กะปิเล็กน้อยค่ะ
โอ้นี่คุณเจ้าลู่ซือนี่เก่งมากเลยนะครับเรารู้ถึงเครื่องปรุงอ่ะสูตรนี้เป็นสูตรง่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ สูตรง่ายเลยค่ะสูตรง่ายๆเลย
ไม่ใช่สูตรต้นตำรับใช่ไหมโอ้นี่นะครับ
บะใจค่ะบะใจต้นตำรับนะคะ เพราะว่าต้นตำรับนี้เครื่องเยอะมากค่ะรู้ซื้อทำไม่ได้
เอาสูตรนี้เหมาะกับใครครับคุณเจ้าลู่ซือ
อันนี้เหมาะกับคนที่หาวัตถุดิบได้ บ่เยอะอีนะคะ ใส่
อ่าเอาละโอ้โหนี่นะครับโอ้โหน้องเจ้าลู่ซือนี่แบบอ่อนช้อยมากนะครับ
ใส่หมูสับนะคะ ใส่หมูสับลงไป
อ่า
นี่
โอ้โหมีติดมันด้วยนะครับนี่
อืมหมูสับติดมันนะคะวันนี้ นี่
โอ้โหนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องเจ้าลู่ซือนะครับผมอ่า
อืม โอ้
นี่ครับแต่ไป
เยอะ
ไปไปมาๆแล้วไม่ใช่เจ้าลู่ซือแล้วครับเจ้าตีเจ้าตางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับนี่เพราะถ้ามันพอมันแก๊สนะนะครับ
โอ้ย
ดูไปดูไปนะครับอ่า โว
ลืม้เปิดพัดลมอีกแล้ว
อ่าเปิดครับไม่เออลืมเปิดให้พัดลมให้กับอัน น้องเจ้าลู่ซือนะครับ
โอ้จะไม่ละจะไม่ละ เดี๋ยวขอหยอดน้ำล้างครกหน่อยนะคะนี่
นี่โอ้โหจักเปิดน้ำล้างครกเลยครับอันนี้กดเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เจ้าลู่ซือแต่คนนี้นะครับ
นี่
อ่าระหว่างนี้ขอถามเนาะผลงานผลงานของเจ้าลู่นี่คืออย่างครับ
โอ้กำลัง เพิ่งถ่ายทำเอ่อซีรีส์เรื่องเกมรักในเงารวงไปค่ะ
อ่า โอ้โห ถ้าคุณลู่ซือมาคุณเจ้าลู่ซือมานี่ก็ต้องขอกราบประทานอภัยนะผมหนีห่าวหนีห่าวไว้ก่อนนะครับมันต้องมันต้องส่งทนายมานะครับ
ไม่ค่ะ
เอาโอ้โหนี่นะครับเฮ้ยดูเหมือนมืออาชีพอันนี้ดูเหมือนน้ำพริกอ่องแต่เลยเนี่ย
ค่ะอันนี้เหมือนคั่วกลิ้งไหมคะ
เออมันมีความคล้ายกันนะครับคุณเจ้าลู่ซือ
เออ เออ
เนี่ยนะครับ
นี่นะคะแล้วเราก็จะใส่ พอหมูสุกแล้วแบบนี้นะคะเราก็จะใส่
อ่า
มะเขือเทศนะคะนี่คือมะเขือเทศราชินีที่มันออกแหลมๆเรียวๆยาวๆแบบนี้นะคะใส่ลงไป
เอา อ่านะครับ ในความหูของไอ้โจ๊กนะครับอันอยากถามว่าถ้าเราบะหมี่มะเขือเทศไอ้เรียวๆยาวๆเนี่ยได้ก่อน
ใจมะเขือเทศอย่างก็ได้นะคะแต่ว่าจะให้ลำเนี่ยต้องเป็นมะเขือเทศ ลูกเล็กกับลูกใหญ่ผสมกันเพราะว่าลูกใหญ่จะมีรสหวานรสหวานรส
อ๋อ อ่า
อ่าลูกเล็กเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวหน่อยอ่ามันจะกล้มกล่อม
โอ โอ้นะครับต้องขอขอบคุณความรู้ดีๆจากคุณเจ้าลู่นะครับเจ้าลู่ซือนะครับเจ้าตีเจ้าตางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเออ
อ่าเดี๋ยวต้องขอปรับมุมกล้องหน่อยนะครับอ่าเราต้องดูกันแบบเรียลเรียลิตี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ
นี่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะมันมีการเตรียมก่อนนะครับอ่าประสบการณ์ของการเข้าครัวของคุณเจ้าลู่เลยไปในห้อง
สอง
สองอะไรจ๊ะ
สองมื้อมาแล้ว เออ
<laughs> นะครับ
เออ นี่นะคะพอมันแห้งเราก็ใส่น้ำไปนะคะนี้
โอ เฮ้ย่ดูคล้ายเลยเนี่ยดูดูคล้ายดูคล้าย
โอ้ยอ่ะ เออ
อ่า
อันนี้ถ้าใครชอบอ่ามะเขือเทศเยอะก็ใส่เยอะๆนะคะอ่า
อ่านะครับ
แล้วนี่เราก็จะตะบี้ให้มัน
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณรู้จักตับบี้เลยนะครับ
โอ้ก็บี้ให้มัน อ่าก็ท้องว่าอะไรแหลวๆ ให้มันเละ
เต็ก เอ่อกำเมืองแต่ของเรียกว่าเต็กครับคุณเจ้าลู่เต็กนะครับ
ๆเต็กอ๋อเต็กลงไปนะคะ
<coughs> อันนี้สุขภาพตากล้องกับบอกให้ดี
นี่ แม่นค่ะหรือแม่นค่ะว่ะ
โอ้โหมีความเหมือนนะ
อ่า อืมนี่นี่นี่สีออกแล้วเห็นหรออ่าสีออกแดงๆแล้วนี่
อืม ตะกี้ผมฟังคุณเจ้าลู่ซื้อเอาสีผสมอาหารมาใส่
บะหมี่ค่ะบะเกยมีค่ะมีแต่สีทาบ้านเออ
<laughs> เอาโอ้ยนี่นี่หน้าตาคล้ายๆนะครับเพื่อน
นี่ นี่
นี่โอ้มันน่าเชื่อนะครับ
อืมนี่
ว่าวัตถุดิบเพียงบักกี่อย่างนะครับ
ใช่
อ่าสามารถทำน้ำพริกอ่องได้และเป็นน้ำพริกอ่องที่เวลาเพื่อนๆมาดูเนี่ยสามารถที่จะทำไปด้วยกันได้
แม่น
ไม่ได้ยุ่งยาก
สามารถที่จะโชว์ฝีมือขึ้นหน้าขึ้นตาเขาได้นะคะ
สิวหรือเปล่า
ฝ้าค่ะ
เฮ้ยนะครับ
แล้วเราก็จะบี้ให้มันได้เละนี่อย่างเราถึงบี้ให้มันได้เละเพราะว่าซอสของมะเขือเทศนี่จะออกมานะคะแล้วผสมกับหมูกับพริกแกงเขานี่โอ้รสชาติมันจะอร่อยนะคะ
อืม อืม โอ้ครับผม
อืม
คุณชาคิดครับคุณชาคิดเออที่อาจารย์จะสื่อสะดุ้งนะครับเพื่อน
คุณชาคิดเออ เออ ใช่แล้วครับคุณชาคิดเออ
นะ อันนี้ไม่ใช่ไอรอนเชฟครับ
อะไรอ่ะเชฟค่ะ
เนี่ยนะครับอันนี้คือรายการมันมีมีชื่อรายการพี่แอน
อืมรายการครัวกระทะหลึก
ครัวกระทะรึกนะฮะซีซั่นที่จะใดละ
ซีซั่นที่แปด
โอ้นะครับผม
ว่าไปเลยนะคะ
อ่านะครับซีซั่นที่แปดนะครับเดี๋ยวไปอย่าฟ้องร้องนะเด้อ
ว่าไปเลยนะคะว่าไปเลยนะคะ
นะครับ
นี่ ระหว่างนี้เราก็จิ้มพอก่อนนะคะ ว่ารสชาติเราจะเติมอะไรยังก็นะคะเออ
อ่า นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอเดอร์มันจะต้องว่าลำนะครับผม
นี่
อืม
อืมอืม ด้วยความที่มะเขือเทศเนี่ยมันมีรสออกหวานนะคะพี่โจ๊กอืมแล้วผสมกับความเผ็ดของ
อือฮึ
พริกแห้ง
อ่า
โอ้โหสุดยอดสุดยอดแต่เราจะขอเติมน้ำมันหอยน้อยนึงนะคะอ่า
อาเอาคุณเจ้าลูกซื้อหุ่นจับแบบน้ำมันหอยผู้สุเขาให้นะครับ
ฉันใช้เป็นประจำเออเลย
นะ
มีผงนัวไหมได้ใช้นะไม่มี
อ่ะเดี๋ยวนะครับผมพี่แอนนะช่วงนี้กระแสมาดังมากเลยนะครับ
อืม
อ่ะ บอกว่าวันนี้ได้ถูกรับเชิญไปที่บ้านของคุณอ่าเจนนี่รัชนกไหม
อ๋อคิวยังไม่ได้ค่ะเออใช่ค่ะได้ไปค่ะ
โอ้แต่จะออกใช่ไหม ครับผม ได้ไป
เขาเชิญให้ไปค่ะไป้ปิดจ็อบ
โอ ไปปิดจ็อบ
ตอนตีห้า
อ๋อ
เขาหลับกันหมด
อย่าไปทำให้ช่องกับปิวสิ
เออ
เออนะครับโอ
นะคะนี่
้ ไปเอาผลิตภัณฑ์อย่าไปขายเหรอ
โอ้มีค่ะหลายตัวมากเลยค่ะเออ
โอ้มีหลายตัวนะครับเฮปเฮาหมา
มีส สบู่หอยหอม
สบู่หอยหอม
<laughs> ครีมรักแร้ขาว
โอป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 อนะครับอ่ะโอเคละรสชาติเป็นไงพ้องนี่
เออไม่ใช่แบบเออ อ๋อโอเคแล้วค่ะอ่าตอนนี้มันเกาะอีแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับนะโอ้โห
อ่า เพราะว่า
นี่นี่นี่
นี่ดูความนัวดูความ ดูความสัมสัมซอส <laughs>
อืม โอ้ เอ
เออแต่ว่าเราจะโรยนี่ไปนิดหน่อยก่อนนะคะให้มัน
อ อันยังคือนี่ครับ
ต้นหอมนะคะเราจะใส่ต้นหอมเข้าไปให้มันมีสีสัน
เออ อันกระบอกตัวนะครับ แล้วผักชีบะหมี่กะ
ผักชีแบบนี้ค่ะ
อ้าวยังอ่ะ
อันนี้คือเราเราเราปลูกเองนะคะมันเลยมี
เอา
ผักชีนี่ปลูกมาขึ้นนะคะหมูเป็นอย่างนะคะ
โอ้โหน่ากินเหมือนกันนะครับวันนี้ดูเหมือนกับน้ำพริกอ่องแต่แต่เลย โอ้
ก็คือน้ำพริกอ่องค่ะคุณขาเออ
อ่า นี่นะผมโอ้แล้วก็ผมก็ต้องขอพระอย่างก็ไส้เสียเอาคุณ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 เจ้าลู่ซือตัวนะครับ ที่มาทำอาหารเนื้อพอนะครับอ่านี่มาจากอ่ามณฑลเสฉวน
เออ อืม เซบซัวเซ็กซัว
นะ อันนี้จะมา
อโลล่า
อันนี้อันนี้น่าจะมากับอันอันนี้มากกว่าเหรอ
อโลล่า
บอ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 ไบรอัน
ไบรท์
ไบรอันมากระจกไอศครีมใช่ไหม
มาจากปูจาลงไหม
เข้าใจแล้วไม่หมอนะอ่ะอ่ะเดี๋ยวถ้วยมาใส่แล้วครับคุณเจ้าลู่เออนะครับเออนะครับนี่โอ้หน้าตาก็เหมือนแท้ๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ
เจ้าดูสื่อนะคะ
เดี๋ยวจะต้องให้แก แรป present นะครับ กับตัวนี้เห็นแล้วนะครับเพื่อนๆนะ
รับผิดชอบด้านนะเจ้ารักษา
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวบันนี้ตักเตื้อบันนี้ตักเตื้อนะครับอ่าตักพอกินนะครับอ่า
เอาไปใจเตือน ตักพอกินนะคะถ้วยน้อยๆนะคะเออ
นี่
ใส่ถ้วยน้อยๆปึ๊บพอละ
โอ้ก็จะไปอั้นกับมันน่าเกลียดนะครับ
อันมาประเทศกิน
ก็เกินไปอ่ะน่า
เออโอ้นี่อ่าพอแล้วนะคะอย่ากินเยอะนะคะนี่
ว้าวนะฮะ จ้า
แล้วก่อนที่จะกินนะคะเราก็จะใส่ต้นหอมก็จะ
เป่า ไม่ใช่
เป่าอยู่แล้วค่ะ
โอ้
โรยต้นหอมลงไปเน
แน่่
ดูน่ากินไปเลยทีเดียว
จ้าอันรับ present หน่อยพี่แอนโยนะฮะอ่า
นี่นะคะคือน้ำพริกอ่องสูตรง่ายนะคะง่ายมากๆเลยแค่มีพริกแห้งหอมแดงหอมขาวกะปิแค่นั้นนะคะโขลกรวมกันแล้วก็เอาไปผัดกับหมูสับแล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะแล้วก็ผัดผัดผัดให้มันหน้าตาแบบนี้เลยจิ้มดูก่อนถ้ามันจางก็ใส่ซอสให้น้อยนะคะน้ำมันหอยก็ได้โรยด้วยต้นหอมผักชีนะคะแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้เลยกินกับผักสดผักนึ่งผักลวกยังก็แล้วแต่เลยนะคะดี
โย อ่า นะ
อ่า
นะครับผมอ่าทางทีมงานครัวกระทะลึกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณเจ้าลู่ซือนะครับผมที่เป็น guest ของเราในวันนี้นะฮะมาทำกับข้าวให้เราดูนะฮะอ่าผมเสียเสียนะผมอ่าเราซื้อเสีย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 เราซื้อมากๆเลยนะผมอ่า
เสียเสีย ที่เสียเราซื้อค่ะ
thank you very much for watching my channel นะผม don't forget please press like my channel เอาแบบใจคนไทยนะครับอ่ะแปลเป็นไทยหน่อย
อ่า ค่ะก็ไม่ได้ลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่นะคะติดตามกันไว้นะคะแล้วเราจะได้มาเจอคลิปวิดีโอดีๆสนุกๆแบบนี้นะคะ
ครับผมสนุกบรรทัดไหนกับวงไว้ตัวนะครับเพื่อนๆครับผมอ่าอย่าลืมนะครับผมอ่าไว้เจอกันในเทปหน้านะฮะสำหรับเทปเทปดีกว่า
เรียนค่ะ ค่ะเทปหน้านะคะใครอยากเชื่อเราทำอะไรอย่างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะแล้วถ้าเราทำได้เราก็จะไปสรรหามา
อ่า
ทำให้ดูก็ได้ค่ะ
จ้านะผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอให้มีความสุขนะครับ